โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม
โอเค
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อะไรวะ
ไดโนเสาร์ part ที
เออไดโนเสาร์ใน
่
part ที่เท่าไหร่วะ
แปดสิบล้าน <chuckles> ไม่รู้
ใช่ครับผมซึ่ง
<chuckles>
เราลืม part ไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้อัดไดโนเสาร์มานานมาก
โอ้ย
คือ
อาทิตย์กว่าเลยแหละ
ใช่เป็นอาทิตย์เลยเว้ยทุกคนคือตั้งแต่พวกผมไปเที่ยวมานะเว้ยเออใช่แล้วก็ไม่ได้อัดไดโนเสาร์เลยซึ่งวันนี้ต่อจาก
อืม ใช่ ไม่เป็นไร
part ที่แล้วเราบอกว่าเราจะมาทำคอกของแมมมอสใช่ไหม
ชุบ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 ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าแมมมอสของเรามันอยู่ที่ไหนอะนะ
<chuckles> เอามึงเป็นคนไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ <chuckles> มึงเป็นคนเพาะพันธุ์ไม่ใช่เหรอ
เออผมอยากจะทราบว่าไข่แมมมอสของเราอยู่ที่ไหน
ไฟมันหายไปแล้ว
เฮ้ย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 โอ้ยตัวนี้ยังอยู่นี่ว่า
ชุบชุบชุบ
ปล่อยไปครับเฮ้ยแมงดา ผมมีงานให้คุณทำอะครับแมงดา ผมต้องการให้คุณเปลี่ยนผนังข้างในคอกของแมมมอสอะผนังนะผนังด้านข้างอะเออให้เปลี่ยนเป็นหินหยาบให้หมด
เจ้ย เออ หินหยาบไปเหรอ
Yes sir เราต้องการทำเป็นหินหยาบไปทุกคนเดี๋ยวนะ
เท่ ไอหินไม่รักดี
แมมมอสแมมมอสแมมมอสอ๋อในนี้ไม่มีแมมมอส
<chuckles> แมงดาบอกเก็ตเข้คนเยอะเลย <chuckles>
บ้านเรามีแมมมอสกี่ตัววะ
น่าจะตัวเดียวตอนเนี้ย คิดว่านะ
เฮ้ยกูมีน้อยขนาดนั้นเลย
โอ้โหเราไม่ได้ทำเยอะเรามีฟอสซิลน้อย
อ๋อ แล้วแมมมอสเราไปอยู่ที่ไหนน่าจะอยู่ในบ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในบ้านเดี๋ยวไป
ใช่ในศูนย์วิจัยเปล่า
ศูนย์วิจัยไม่มีหาดูไปละ
อ่าจบแล้วจบแล้ว
แมมมอสที่เราต้องเอาเครื่องนี้มาได้เอาเมือกโอเค
จบแล้ว ชุบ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 
แมมมอสผมจำได้ว่าเรามีอยู่แหละตัวหนึ่งแต่ว่าเอ้ยอันนี้เอามาได้เอ้ยทุกคนตอนนี้ผมไปหาไอ้นี่มาไป
แปลว่าอะไร หาอะไร
ผมไปหา diamond มาหาแทบตายก็ได้อยู่สี่เม็ด
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เออคือแบบเป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานมากมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟเอ้ยมีอยู่บ้านอีกสองเม็ดป่ะพี่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหกเม็ดอ่ะ
ดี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 
เออ
เออจะเอาไว้ซ่อมของไว้ซ่อมของ
เออน่าจะซ่อมได้แหละแล้วก็มีเอ้ยเดี๋ยวนะฟอสซิล
อืม
แมมมอสน่าจะอยู่ชั้นบนบนบ้านนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเนี่ยเอ้ยมีสองตัวสองตัว
เฮ้ยดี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 เออจะได้มีลูกแมมมอสด้วย
สวยพี่สวยเออเราจะได้สร้างรูปแมมมอสนะทุกคนแล้วก็มันจะได้พังกรงมานะเนื่องจากว่าเราไม่มีอาหารพอ
แจ๋ง ใช่เหรอมันจะพังกงได้ไงมันเป็นหินอย่างเงี้ยเลยนะ
เออใช่แมมมอสมันพังหิน
มันพังหินได้เหรอ
เออถล่มทลาย
เท่
มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไปเข้าโรงพยาบาลบ่อยครับอ่าโรงพยาบาลจะรวยแล้วนะครับพี่ก็อยากจะบอกว่า
มันมอสตัวอะไรเนี่ย <chuckles>
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันจะมีใครบ้าที่ไหนมันอยากจะเฮ้ย
เออ
วันนี้ว่างจังเลยอ่ะวันนี้ไปแวะโรงพยาบาลสักหน่อยดีกว่า
ไปตุ่นเลือกสักหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
ไปเจาะเลือดดูไปฉีดยาหน่อยละกันมันไม่มีใครบ้านะครับน้อง
เออ <chuckles>
คือผมก็ไม่อยากจะไปแล้วนะครับโรงพยาบาลแต่มันต้องไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็
ใครมันจะบ้าไปแบบไปโดนเจาะเลือดฟรีมาทุกคน <chuckles> เจ็บนะเว้ย
เออใช่ เออเฮ้ยวันนี้ว่างจังเลยอ่ะไปให้หมอเจาะเลือดหน่อยดีกว่าไอ้บ้าใครจะเป็นอย่างนี้วะ
<chuckles>
ก็ตามนั้นนะทุกคนก็คือผมอาจจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยไปหน่อยนะครับไม่
<chuckles> เนี่ยร่างกายเขาไม่แข็งแรง
ไม่หน่อยอ่ะคือ คือไม่ใช่อะไรหรอกเว้ยพี่
หืม
คือผมไม่ได้กินยา
อ๋อเอาไม่ไปกินยาเว้ย
เออคือมันจะมีคือผมเป็นมันผมจะมีโรคประจำตัวอยู่โรคหนึ่งใช่ไหมเออแล้วนี้ผมไม่ยอมกินยาไป
เด้อ ใช่ ไม่คนไม่กินนะครับ
เออ คือบางวันผมก็ลืมอย่างเงี้ยเออกูกูก็เนียนเลยไปหาหมอปุ๊บก็กะแบบเฮ้ยหมอไม่รู้หรอกมั้งเออหมอถามคำแรกเลยกินยาครบปะเนี่ย
เออ <chuckles> แล้วแล้วมึงบอกว่าไงแล้วมึงบอกว่าไง
<laughs> เออครบครับแต่อาจจะกินไม่ตรงเวลานี่ไง
ดีแต่จริงๆเหลืออยู่บ้านเพียบเลยใช่ปะ
อะโธ เออความจริงกูไม่ได้แดก
<chuckles> โอ้ยเหี้ยก็เหี้ยเลย
นี่แหละครับมัน
ทุกคนจะทำตามนะครับผมนะทำตามหมอจะได้หายเร็วเร็วๆอืม
สมควรแล้วนะฮะที่ แล้วหมอก็สั่งให้กินยาเพิ่มนะฮะ แล้วก็มีน้องบอก
เช็คเคเพิ่มไปสองเท่า
พี่เวฟครับ ก็พี่อ่ะไม่ออกกำลังกายไงครับพี่พี่ก็เลยไม่แข็งแรง น้องอะ
เฮ้ย <chuckles>
มึงเคยเห็นคนเป็นหอบจะตาย
<chuckles>
แล้ว
ไม่ไม่ไอเวฟมันแข็งแรงนะทุกคนคือตอนว่ายน้ำอยู่อะมันว่ายน้ำนานกว่าพี่อีก
เต่า เต่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะเต่ากูทำไมเหลือสามตัวเนี่ยหรือว่าบ้านเรามีเต่าแค่สามตัว
เต่าอะไรมึงวะ บ้านเรามีเต่าด้วยเหรอ
โอ้โห โอเคงั้นเราจะเป่าเต่าไอ้นี่เต่าเต่าฟอสซิลเต่า
ไหน อ๋อกูนึกว่าบ้านเรามีเลี้ยงเต่าด้วย
เฮ้ยผม นี่ทุกคนเราจะมาทำการเอ้ยพี่ผมจะเอาเอาเป็นแผ่นหรือว่าเป็นอะไรวะ
ดูแท็กซี่ดิ อะไรเป็นแผ่น
ไอ หิมะไง
อ๋อเป็นแผ่นเดี๋ยวต้องเป็นแผ่น
เออเอ้ยแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราเป็นหิมะเป็นแผ่นนะเว้ย เราปักท็อตปักอะไรมันจะละลายเลยนะ
หืม อ๋อ
เออ ผมว่าพื้น
เราใช้หินเรืองแสงแทนได้ไหม
หินเรืองแสงก็ละลายเป็นท็อตก็ละลายหินเรืองแสงก็ละลาย
จบแล้ว
ละลายหมดทุกอย่างพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะ
อ่าแล้วทำเราทำไง
ผมว่านะเว้ย
เออ
มึงปูดินทำไม
เอ้า <chuckles>
<laughs> คือคือผมว่านะเว้ยคือเราจะต้องเปลี่ยนจากดินเนี่ยให้มันกลายเป็นหิมะซะนะทุกคนนะ
ไม่ทันละ <chuckles> <chuckles> กูกูนั่งปูตั้งนาน <chuckles> มึงมาล้มเลิกอย่างนี้เนี่ยนะ <chuckles>
เดี๋ยว ก็ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวคุณก็รีบเหลือเกินโอ้โห
เอ้ย ผมอยาก นี่ไงอยากปลูกต้นไม้โอ้โห
มันไม่ใช่ความผิดผมเลยเนี่ยอันนี้เราจะมาวางอย่างนี้ทุกคน
มอสมันจะได้มีต้นไม้
แล้วก็พี่เวฟจะใช้เป็นไอ้เจ้าอ่ะผมว่าน่าจะใช้ได้เนาะ
ชุบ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 แล้วหิมะจะมาจากไหนอะ
ฮึบ นี่ไงขึ้นมาดูข้างบนเลย
อันหนึ่ง
นี่เราจะเอาหิมะมาจากตรงนี้ มันคือเครื่องผลิตหิมะออโต้
อ๋อ snow เหรอ
เออใช่มันคือ snow พี่
เค เอ้ยมึงไปเอา snow ไปไหน
snow บนฟ้าพี่พอดีมันร่วงลงมาเมื่อกี้ผมก็เลยจับมันใส่กรงไว้พี่
ว้าว
นี่แล้วเราก็จะมาทำการปั๊มเอาหิมะนะครับผมแล้วเราก็จะ
<chuckles>
craft เป็นบล็อก
ชุบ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 
หิมะใช่มันจะได้เป็นแบบปูพื้นได้สะดวกสบาย แล้วเราก็จะได้เป็นแบบพื้นหิมะให้กับแมมมอสไปทุกคน
นี่ เอ้ยมึงได้แถวหนึ่งแล้วนี่หว่า
ไอ้ แมมมอส
ไอ้ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นเร็ว
วันนี้เราจะต้อง เอ้ยเดี๋ยว ไม่มีใครมาขุด snowman เจอกูเดี๋ยวเลย
ๆ ไม่ใจเย็นเด็กกูขุดดินก่อน
คือชั้นล่างตรงนี้เราเราติดไฟ เออมันควรติดไฟแล้วแหละ
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
เอ้ยผมว่านะเว้ยถ้าเกิดว่าเราเล่น Minecraft ใช่ไหม แล้วเราต้องการบล็อกในการสร้างบ้านแบบเยอะๆหรือว่าสร้างอะไรเยอะผมว่าไอ้ snowman เนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีมากเลยนะเว้ย
ทำไมวะ
มันผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายอ่ะคือเรานั่งขุดอยู่กับที่เราก็ได้บล็อกมาแบบโคตรเยอะแล้ว
โอ้โห อุ้ยเดินผ่านเดินผ่าน ไปเพียบเลยว่ะ
เออเห็นไหมเต็มตัว
เออว่ะเดินผ่านไปเพียบเลย
นี่ขนาดพี่เดินผ่านเนี่ยมันจะไม่หมดเลยนะเนี่ยเราจะเอา
<chuckles> เชี่
snowman ของเราไปเยอะโอ้โหเต็มตัวเต็มตัวนี่ไงเยอะพอเยอะพอ
ตอนนี้กล่องเราเต็มแล้วเนี่ย
กล่อง
<chuckles>
กล่องข้างล่างบ้านนะนะ
เออกล่องมีสองกล่องยังเต็มเลยคิดดู
เฮ้ยโธ่เอ้ยมารออะไร
อย่างเยอะ
เฮ้ยมารออะไรไปทำข้างในเสร็จยังเนี่ย
ไอ้มึงยังไม่เสร็จเลยเนี่ยโอ้โหหินหยาบมึงเนี่ย
ไป ไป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 อึ้งอึ้งอะไรล่ะมึงภาษาก็แค่สโนว์โง่ๆเลยมึงจะอึ้งกันทำไมเดี๋ยวนะทุกคน
อึ่งอะไร อึ่ง <chuckles> มึงอยากเห็นอึ่งเหรอ <chuckles>
เออใช่มันอยากเห็นอึ่งพี่ นี่เอ้ยมันต้องใช้ประมาณกี่กองอ่ะถึงจะเต็มอ่ะ
มึง มึงจะไปส่องกระจกซะ <chuckles>
ไม่ไม่เราเราต้องใช้กี่กองถึงจะเต็ม
เออ ประมาณหลายกองอยู่นะ
เออกูถามว่ากี่กองไม่ได้ถามว่าหลายกอง
ไม่รู้น่าจะประมาณหลายกอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอันนี้ทุกคนเราจะทำเป็นแบบว่าเลี้ยงให้กับไอ้เจ้า
เอออย่างนี้แหละ ชือ
เอ่อ นี่แมมมอสตัวเดียวนี่มึงได้อยู่ดีขนาดนี้เลยวะเนี่ย
เอ้ยนี่แหละ
<laughs> เฮ้ยคือเราจะต้องหาไอ้นี่ด้วยนะพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเราเราอย่าพึ่งก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ตกแต่งตอนนี้
ทำไมต้องหาด้วยอันนั้นอ่ะ
เอามันจะได้แบบนี่ไงให้มันดูแบบหิมะไงน้ำแข็งแบบหนาวๆเย็นๆคูลๆ
โอ้ โอ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาดูในกล่องนี้มันเต็มยังวะ
้ อะไร
โอ้พระเจ้าไอ้ตายแล้วกล่องมันแทบล้นแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะทำการ
เกือบเต็มแล้ว เออ
เดี๋ยวนะกูฟักไว้ตรงนี้แหละ เราจะทำการฟักไอ้เจ้าเต่าขึ้นมานะทุกคนนะ
ดูซิมันจะละลายหรือเปล่านะเดี๋ยวลองลองดู
เออผมต้องการมันไม่ละลายอันเนี้ย
ใช่เหรอ
เออใช่
งั้นแสดงว่ามันเป็นหิมะที่ไม่มีวันละลายดิ
อันเนี้ยหิมะไม่หิมะมันไม่มีวันละลายพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแผ่นอะคือก็จะคำว่า
อ๋อ อ๋อน้ำแข็งอะเหรอ
อ่าแผ่นแผ่นแผ่น
อ๋อเป็นแผ่นเออ
อืมถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นมันจะละลาย
อ๋อ
เดี๋ยวนะเราจะวาร์ปมาตรง
ของดีของดีอะทุกคน
นี้
นี่คือหิมะอมตะ
แล้วก็แมมมอสเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน
เฮ้ยเว็บมีเพชรปะ
diamond มีอยู่พี่
อยู่ไหน
อยู่เดี๋ยวกำลังวาร์ปไปหา มีเอากี่เม็ด
เอามาหนึ่งดิ เอามาหนึ่งจะไอ้ซ่อมนี่ไงไอ้พวกพวก้
เฮ ยไม่หาแถมเอาของกูอีกว่ะ
เอ้านี่ไงใช้งานไงใช้งาน
มันค้าเป็นแผ่นยังไงวะ
เออขายแผ่นก็
เอามาจะซ่อมอะไรอะไรครับอะไรครับจะซ่อมอะไรมึงจะซ่อมอะไรมึงบอกกูดิ มึงไม่ต้องแยกกันขุดขุดทีละอัน
<chuckles>
อ๋อที่ขุด
เฮ้ยนี่แหละโคตรรัวโคตรรัว
ไม่มึงขุด pickaxe หรืออะไร โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห เอ้ยดีดีพี่ดีดีพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งครับพี่เดี๋ยวผมนั่งครับมึงจะกดอะไรมั่วๆเหรอเว็บ
โอ้ย เอ้ยได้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 
เออพี่ดีดีดี
เออ
เออ
สักพักเป้ง
เออไม่เป้งดิ ดูด้วยดิดูด้วยดิ
เออดูอยู่ดูอยู่
เร็วๆเร็วขุดเร็วๆเร็วๆชักช้าช้าไปด้วย
อันนี้เร็วสุดแล้วเนี่ยอันนี้เร็วสุดแล้ว
โธ่เอาไปเอาไปเอาไป
คือนุ่มนวลไปเยอะเลย
เอาไปวาง เอาวาง เดี๋ยวขุดต่อ
เออได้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 โอเคโอเคโอ้อย่างเยอะเลย
เดี๋ยวเข้าไปนั่น เออมันเยอะมาก
พอแล้วมั้งเนี่ย สี่กองแล้วเนี่ยอยู่พี่ไปห้ากองอ่ะ
มึงวางให้หมดก่อนมึงค่อยพูด
โอ้โห จะจัด
ตอนนี้เราก็ได้เอ่อเส้นทางโอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วข้างบนเราจะแก้ยังไง
แก้ไง
ไม่ไม่คือข้างบนเราจะทำเป็นฝ้าเพดานยังไง
เอออย่างนี้แหละ
เราไม่รู้นะทุกคนเราจะมาทำเป็น
<chuckles> มันค่อนข้างทำยากนะข้างบนเนี่ย
เราจะมาสร้างเป็นห้องแห่งความลับที่มีแมมมอสอยู่สองตัวแล้วมันก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็จะพังทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ฮะ
เราลองปล่อยสักสิบ part ป่ะแล้วเราก็ค่อยเข้าเข้ามาดู
เออว่ะเนาะเออผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานๆอ่ะแล้วเราค่อยเข้ามาดูทีเดียวอ่ะ
<chuckles> เออ
มันจะเกิดเยอะขนาดไหนวะ
<chuckles> ก็ดูสไปโดเนี่ยได้สิ
เอ้ยหรือว่าแล้วเราจะทำเป็นกระจกไหมพี่แบบที่กั้นอ่ะหรือว่าเราจะทำเป็นอะไรกั้นดีวะแมมมอสอ่ะ
กระจกกั้นกันอะนะ
เอาเป็นกระจกเหรอกระจกว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะเวอร์ชันเนี้ย
ใช่เหรอเป็นกระจกสีไงกระจกสีกระจกสีฟ้า
เออ ผมคิดว่ากระจกมันดูหน่อมแนมมากเลยนะทุกคนนะ
อืมเป็นกรงปะกรงเหล็ก
ผมคิดว่า จากกระจกหน่อมแนมผมว่าเราควรเปลี่ยนเว้ย
มันเป็นกรงเหล็กเปล่า น่าจะ work
กรงเหล็กเหรอกรงเหล็กผมว่ามันดูหน่อมแนมไปว่ะ
อืม นมได้ไม่เจอ
เออมันดูหน่อมแนมมากเลยว่ะ แมมมอสเหรอ
เฮ้ย
แมมมอสเป็นไดโนเสาร์ที่ แตก อะไรแตก อ่าเออเอาไปไปไป
อะไรแตก โอ้แตกเล่มึงยังไม่จงไปดูอะไรเลย
ประตู เฮ้ยอ๋อกูรู้แล้วอะไรแตก
อะไรแตก
โอ้พระเจ้า แตก
อะไรแตก
<laughs> พี่แตก
โอ้ แตก <chuckles> โอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยนโผล่
เฮ้ยแตกจริงด้วยว่ะ
กูนึกว่าเอพีเอ็กแตก
กูก็ดูว่า pickaxe แตก อันนี้ไหม
ตายเถอะ
โอ้มึงแตกเฉยเลย เต่าลูกพ่อเองอะไรจะได้ลืมตาดูโลก
โอ้โห
สุดท้ายเองก็ตาย
ไม่กลายเป็นตัวอ่อนแล้วว่ะดูดิ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เว็บพังมันทำไมวะเนี่ยนี่ เราต้องใช้
ใช้มือใช้มือใช้มือ
พลั่วนะพี่เออใช้มือได้เหรอ
นี่ใช้มือ่
นี เออเก็บไปเก็บไป
มันจะได้ไม่แตก
มันคือ สิ่งที่เราต้องการเหมือนกันเออเขาเรียกว่าอะไรเมือก
เอ้ยเมือกสลาม
เมือกสรามโอเคตอนนี้เราน่าจะพอแล้วสำหรับไอ้เจ้าหิมะ ผมรู้ละ
หืม
ผมอยากจะหาไบโอมที่เป็นน้ำแข็งไม่มีวันละลายไว้ทุกคน
รู้อะไรวะ ทำไมอะ
แล้วเราก็ต้องการ pickaxe ที่เป็นฉกชิงด้วยเอ้ยไม่ใช่ฉกชิงเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไอ้นุ่มนวล
เออนุ่มนวลอ่ะ
เออ
จะหามาจากไหนวะ
กด <chuckles> คาบไปเรื่อย
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็น ตอนแรกอยากจะได้เป็นไอเนี่ยน้ำแข็งอะ
อืมน้ำแข็ง
เออแล้วเราก็มองแบบมองผ่านน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออว่ะมันน่าดูน่าดู
เออแม่
เออเหมือนแบบเหมือนไอเอ็ดอะเห็นไหมที่มีแมมมอสอะ
<laughs> เออใช่ คือมันจะเป็นแมมมอสที่ดูเท่มากเลยนะทุกคน
เออ
นี่ผมจะวางให้เต็มแล้วกันได้แล้วพี่เต็มแล้วเต็มแล้ว
อ้าวเต็มแล้วเหรอ
อ่าเรียบร้อยแล้วมึงมี
เออโอ้ย
เดี๋ยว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 
ยุคหิน ฮะ อะไรอ๋อ
ไอ้กล่อง กล่องนี่ยังไงเนี่ย กล่องอยู่ข้างล่าง
เนี่ยเราเราขุด <chuckles> ชิบหายแล้ว <chuckles> เอาไว้นั่นแหละ <chuckles>
<laughs> เอ้ไอ้กล่องอยู่ข้างล่างเนี่ยมึงจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะแมมมอสมันกินเนื้อใช่ไหม ผมว่า
ไม่กินมอสกินพืช
ไอ้กินพืชดิพูดผิดผมว่าเอาตรงนั้นเป็นคอกมันตัวเดียวเลยไหมพี่
ตัวเนี้ยนะเออพี่ว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ
เออ แล้วแมมมอสมันสองตัวนะเว้ย
เอาไอ้
เออเราทำคอกแมมมอสสองตัวเลยนะเว้ย
<chuckles> ตกใจมึงนิ่งทำไม
เดี๋ยวดิ
อะไร
แมมมอสสองตัวเลยนะเว้ย
เออ ทำไมวะ
คือเราจะเอาอย่างหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบรั้วรั้วงูๆกันเนี่ยปะ
เฮ้ยเอาเป็นน้ำแข็งดีกว่าเราเดี๋ยวเราไป warp หานี่ก่อน
เราไม่มีนุ่มนวลอ่ะ
เออว่ะ มีไหมนะนุ่มนวล
<laughs> ตัดฟันแล้วทุกคน เราไม่มี
เออนุ่มนวลไม่มี
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนบ้านเราเหมือนจะมีอยู่นะถ้าจำไม่ผิด
แมมมอสกูเกือบหายแล้วพี่
ดูดิ ทำไมอ่ะ
มันแตก แต่โชคดีมาเจอทัน
พูดแตกอีกแล้วมันมันยากจังวะ
เออโชคดีมาเจอทัน ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห
นี่ถ้าเกิดว่าแมมมอสแตกแล้วแบบ item รีนี่อื้อหือ
อื้อหือ bye bye ครับผมแมมมอสหนึ่งตัว
ดีซี the card can come on เราจะเอา
<chuckles> แล้วเราไปหาฟอสซิลใหม่
ใช่เราจะต้องไปหาฟอสซิลใหม่ ไปเดี๋ยวเรา warp ไปตรงที่เป็นแลบวิจัยตรงนี้
อืม นุ่มนวลนุ่มนวล
แล้วเราก็เข้าไป ตามด้วยวางอันนี้
อดทน
แบม ใส่เข้าไป เอ้ยแมมมอสนี่มันเหมือนจะฟักช้ากว่าตัวอื่นมากๆเลยนะ
เอ๊ะเราขาดแคลนนุ่มนวล ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกว่ามันฟักช้ามากแล้วก็ไดโนเสาร์ที่ นี่ไงเต่า กูไม่เจอได้ไงวะเนี่ย เราจะทำคอกกองทัพเต่าด้วยพี่
กองทัพเต่า
ใช่ผมอยากจะทำกองทัพเต่า
โอ้โห มันจะเป็นเต่าแบบไหนเต่ามีมีหนามไหม
เต่ามีหนามเหรอมันมันจะเป็นเหมือนเต่าทะเลอ่ะ
อ๋อเต่าตัวสีเขียวอะนะ
เออเต่าโง่ๆพี่อันนี้เราจะทำการฟักมันไว้นะทุกคน
โอ้โหเอ้ยไม่ต้องชุบชีวิตมันหรอกมั้ง <chuckles> แค่เต่าโง่
เอ้ยเอาเว้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาเต่าด้วย ตอนนี้เราได้มาแล้วบรรลุแต่ตอนเนี้ยเราต้องการแค่
โอ้โห
diamond เว้ย คือตอนเนี้ย diamond เราขาดแคลนมากเลยนะทุกคน
อืม
เออเพชรเราไม่มีเลยผมว่าเราต้องไปลงเหมืองกันแล้วแหละ
ไป
อืมเราต้องไปหาเพชรอ่ะเพราะว่าตอนนี้
เออว่ะ
เราขาดแคลนเพชรมากแล้วก็เราไม่มีของ enchant ต่อเพราะว่าเรามีแต่ที่ปั๊มเลเวลเดี๋ยวนะ
ใช่มีแต่ที่ปั๊มเฮ้ยแต่เราฮะ
พี่ กูรู้แล้ว
เรา enchant ใส่หนังสือก็ได้นี่
เอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราจำไม่
หืม
อ๋อกูรู้แล้ว
อะไร
easy ว่ะ
คืออะไร
เราจะไปทำการบุกโลกมังกรนะทุกคน
มาทำไมอยู่
อยากไปครับ
โอ้ย
ไป
ทำไปทำไม
เราไปบุกโลกมังกรเดี๋ยวทุกคนไป โอ้โหซากเรือ กูจะ warp มาตรงนี้ทำไมกูไม่ warp ไปโลกมังกรแล้ววะ warp มาโลกมังกรแล้วก็โดดเข้าไปในโลกมังกร
อืม
ว้าวโลกมังกรที่ไม่ได้มานาน พอเราลงมาในโลกมังกรแล้วเราก็จะตบ Enderman สักตัวสองตัวเพื่อที่เราจะได้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Ender Pearl พอเราจะใช้ Ender Pearl เนี่ย
อ๋อจะไปเอาปีกเหรอ
เออ
เย้ยเอาปีกด้วยวะ
Ender Pearl ไม่ใช่ Ender Pearl Enderman Enderman มานี่หน่อย
โอ้เจ็บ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 
ตีหน่อย กูจะมาฟาร์มตรงนี้ทำไมวะแต่ตอนที่ตรงนู่นก็มี เดี๋ยวนะเราจะไปที่
โอ้ยไม่แม่นเลย
นี่ทุกคน นี่ ตรงนี้ก็โอ้โหตกใจใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อืม
ไม่ต้องรอลูกโอ้โหเลเวล เลเวลโอ้ หูกูแตกแล้ว
ธนูเราไม่มี
โอเคเนี่ยเราได้เลเวลมาเยอะมาก เราก็จะ warp ไป อ้าวมีใครโดนฆ่าวะน่ะ
เอ้า โดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ใครตายอ่ะ อุ้ยอุ้ย
โดนอะไรตายอ่ะแมงดา
อุ้ย อุ้ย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 ตายกูตายกูตายกูตาย
โดนตัวอะไรสไปโนเหรอหรือตัวอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูจะตายแล้ว
ผมมึงตายมึงตายตายตาย
อะไรอะไรครับ อะไร อะไรครับอะไรครับ
มึงตายมึงตาย
อะไรครับ เป็นเป็นแค่ไก่แค่ Enderman แค่อีแค่
ที่แมงดาโดนแดก แมงดามึงโดนอะไรวะ
Enderman Enderman
ชุบชุบชุบ
เขาคงไม่ตามเราแล้วใช่ไหม ไดโนเสาร์ตัวไหนวะ
เอารู้ตัวไหนเล่า
กูรู้อยู่ว่ามึงโดนไดโนเสาร์เนี่ย
<laughs> คุณโดนไดโนเสาร์เนี่ย
เดี๋ยวนะเราจะต่อขึ้นมาอย่างนี้ทุกคน ตัวที่มัดเชือกอ๋อ
ตัวที่มันมัดโอ้โหมึงโดนมัดเชือกฆ่า
อ๋อโดนตัวโดนมัดเชือกที่เรามัดมันเอาไว้ฆ่าโอ้โห
จ้อยแต่ว่ามึงเนี่ย
ทำไมเจ้าช่างอ่อนแอแย่นี้นะเอ้ยมึงอย่าไปฆ่ามันนะเว้ยมึงโง่เอง
เออ
มันไม่ใช่ความผิดของไดโนเสาร์
เข้าใจเลยแต่มึงโดนมัดเชือกฆ่า
ไม่ทันเอ้ยมึงฆ่าไดโนเสาร์เลยเหรอวะ
เอ้ยใจเย็น
มึงช่วยอย่างนี้ทุกคนดูดิ อะโถ
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็น
นี่คุณโดนไดโนเสาร์ตบนิดๆหน่อยๆนี่คุณโมโหขนาดนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไป
เออ
warp มาแล้ว
อืม
เรามาโผล่ในโลกมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ save จุด warp เอาไว้นะฮะ โดยที่เราจะเขียนว่า กลับบ้าน
วับโอเค
กลับบ้าน
จะอยากรู้ว่าทำไมเนสซี่มันตัวเล็กจังวะ
สอง มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นพี่ตอนนี้มันอาจจะตัวเล็กอยู่
ใช่เหรอ
ใช่มันตัวใหญ่ขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วง
พี่ไปลองเสกดูไอเนี่ยไอตัวใหญ่มันอะมันตัวแค่เนี้ย
เฮ้ยอย่าเถียงนี่ โอเคตอนนี้เราเจอแล้วทุกคนเรา
เฮ้ยทำไรอยู่ทำอะไรกันเนอะ
warp มาจะเจอปราสาทแล้ว
เมสซี่แวน
เฮ้ยพี่เฟรม
อะไร
กูได้ปีกแล้วว่ะคนง่ายเลย
อย่าบอกนะ เฮ้ยเอาให้ปีกทีละคนดิเอาให้ได้ทุกคน
เฮ้ยมึงจะเอาไปทำไมปีกอ่ะ
เอาดิจะได้แบบไม่ต้องวาร์ปเยอะ
อุ้ยได้ diamond มาสองเม็ดได้อาน
เย้ยดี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 
ได้เสื้อเกราะคำสาปเออโอเคคำสาปเราใส่ไปก่อนเลยฮะเราไม่สนใจ
ดูคำศัพท์ เมื่อเอามาทำไม
อะไรอะไรของมึงเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เออหาหาเผื่อด้วยเผื่อเจอไอ้นี่นุ่มนวล
รองเท้าเดินบนน้ำอาน พลั่วซ่อมแซมแต่ว่าเป็นเหล็ก
<laughs>
อุ้ยแต่ว่าผมได้หมวกซ่อมแซมมาว่ะ
สวย
โอ้โถดีละเกินเอิน
จะว่าไปบ้าน เอ บี ซี เรานี่ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
เดี๋ยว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 กูหลบก่อน นี่ทุกคนเราต้องมาตรงนี้ <laughs> แล้วก็ชิบหายแล้ว
อืมคนที่ขายถ่านหิน
ชิบหายแล้วทุกคน กูจะ อุ้ย ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไหมโอ้
กระดาษกระดาษ
ตรงนี้ไม่น่าจะผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนสิเอ้ยมีว่ะ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มันมี item เดี๋ยวนะ
ยืด
มันมี item อยู่
ชืบ
เสื้อเกราะโอเค อย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดว่าเรามาเอาไอ้พวกของเพชรในโลกโลกนี้ใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปแบบ
อืมฮึ
ไปหาเพชรอ่ะ
ไปขุด
เออมันหัวมันง่ายอ่ะ
อืม แล้วแบบวาร์ปไม่จำกัดไง
ใช่เรา warp ไม่จำกัดด้วยทุกคนเราเป็น
โคตรโกง
พวกขี้โกงพวกหนึ่งเดี๋ยวนะ เราจะ
<laughs>
warp ไปตรงบนนี้ อ่า
มันคือ mod โกงพลิกโลก
เดี๋ยวนะตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีทางลง มันจะต้องมีของอ่าจริงด้วย diamond สองเม็ดเหล็กโอ้
<laughs>
รองเท้าซ่อมแซมโอ้
โอ้โห
ดีว่ะเฮ้ย ได้ซ่อมแซมมาสองชิ้นแล้วว่ะเฮ้ย
โอ้วาร์ปรัวๆเอ้ยแล้วแล้วเนี่ยแล้วไอ้ปีกอะปีกอะ
ปีกปีกได้มันเดียวเองรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยครบสามดิ
เฮ้ยสามอะไรอะไรครบสามเลยเราสองพอพี่
อ๋อโอเค
เออสองพอสองสามสามอะไรลง
<laughs>
เราจะทำการ warp ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเราจะ มัน warp ไปตรงที่เราไม่เปิด map ไม่ได้
โอ้โห วาร์ปรัว
warp รัวเพื่อที่เราจะได้หาปราสาทของเราได้ง่ายขึ้นนะผมว่า ถ้าเกิดว่าเรามีปีกรักษาแต่ว่าปีกมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเว้ย เออ
ๆเออเรามีวาร์ปแล้วแต่แบบ
เพราะว่าเรามี warp อะแต่ว่าเราเอาปีกมาโก้ๆให้คนโง่มันถามเฉยๆแล้วกันเนาะ
อืม
เราจะค่อย
เออ
warp ไปดูในแผนที่นะทุกคนเนี่ยเจออีกแก
จุบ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 เฮ้ยมันออกเกมไปเลยว่ะโอ้โหมันงอน
อ่ามาแล้ว เอาเดี๋ยวเฮ้ยมีคนหลุดออกจากเกมไปแล้วว่ะทุกคน
<laughs> มันงอนมันออกเกมไปเลยว่ะ
อันนี้เออโอเคถือว่าได้ดีอยู่ พวกมึงนี่ก็ยิงกูจังเลยใจเย็นๆเลยลูก ไปก่อน
อืมอืมไม่เจ็ด
อย่าเพิ่ง
โอเค
โอ้ยจะตายแล้ว
นี่แรกแหละ
จะตายเถอะเบรนมันจะตายแล้ว ปุ๊บ
กลิบกลิบนี้สามารถแลกเป็นมรกตเอ้ยมีอยู่นี่
แหมมาแล้ว เอ้ยอะไรอะไรอะไรมึงแลกมรกุมรกตแล้วมึงบ่นอะไรวะ
จุบ เฮ้ยผมแลก เอ็ม บี ซี แป๊บนึง
นี่ทุกคนเราจะมาทำการหลอยโอ้โห ของโคตรหน่อมแนมเลยบ่าเอ้ย ของตรงนี้กากไปอ่ะ ตรงนู้นมี item เปล่าวะ
อื ม
ลองดูดิ ผมไม่แน่ใจว่ามันมี
อยู่ไหนวะ
item หรอก ผมก็รู้ว่าทุกคนกำลังแช่งให้ผมตกลงไปตายอยู่นะ แต่ว่าผมจะไม่ ผมจะไม่ตายเด็ดขาด
<laughs> มึงระวังวาร์ปผิดนะ
ผมจะไม่มีทางตกลงไปตายอย่างที่ทุกคนกำลังแช่งผมแน่นอน
ตายเนาะตายเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่าเราจะเจออีกจุดที่ไหนเนี่ย พี่ว่าจะค่อยๆเปิดไปอย่างนี้ ว้าไปแบบนี้มันก็จะค่อยๆเปิดโรลไปนะครับ ซึ่งการเล่น mod เนี่ยมันเป็นอะไรที่ช่วยเหลือให้เราง่ายขึ้นนะครับ มันจะมี mod ที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกับยากขึ้น
อืม ใช่มีมียากขึ้นด้วยเหรอ
แต่อันเนี้ยโคตรง่าย เออ อันเนี้ย easy
อืมคนง่าย
easy โอ้โห เวลาเห็นไอ้โลกมังกรเยอะๆ
วาร์ปรัว
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ๆมึงวาร์ปรัวๆเลย้เด็
โอ เฮ้ย อะไรครับ อะไรครับ
<laughs> มึงวาร์ปไม่ยั้งเลย
ก็ปิดแชทดิครับ โอ้โห
เย้ ย
ผมพยายามหาให้คุณเนี่ย
ไม่
คือพี่รู้ว่าผมเจอหลายปราสาทมากเว้ย
โอ้โห
แต่มีเรือแค่ปราสาทเดียว
เออ ใจอย่างวะ
เออ มันจ้อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหจบแล้ว
ทุกคนฮะ กูจะเจอไหมเนี่ย นี่ขนาดวาร์ปหาเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดวาร์ปหานะครับเนี่ย ไม่มีวี่แวว
ถ่านหิน คนนี้ล่ะ
ไม่มีวี่แววเลย ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปท้ออย่าไปท้อ
กูหลงทางแล้ว
ใจสู้หรือเปล่า
ไม่มีวี่แววเลยทุกคน
<laughs> ลงทางซะแล้ว โอเค
ดูสิ เราจะหามันเจอได้ไง เฮ้ยเจออีกแล้วว่ะ เฮ้ยแต่อันนี้มีเรือ อันนี้มีเรือ โอเค มาแล้ว อุ้ย เหมือนแบบจะบั๊กด้วยฮะตรงนี้
พอไหมพอไหม
โอเค เราปล่อยทิ้งไป
ไก่
เราปล่อยมันบั๊กอย่างเงี้ยแหละ อุ้ย ได้ของ diamond มาเยอะเลยอะ
ดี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 
อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร ตาย
เอ้า
อ่านมา เออ เอาไปให้แมงดาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเผื่อบางครั้งผมโมโหไง อาจจะฆ่าม้ามันทิ้ง
โอ้ข้ามมา
นี่เราจะเก็บมาตอนนี้เราได้ปีก
เฮ้ยม้ามันเร็วมากเลยนะ
อุ้ย ผมหมั่นไส้อะพี่ คือแบบขี่ม้าระวางบล็อกอย่างเงี้ย เออมันควรที่จะแบบม้ามันควรโดนประหารอะ
โอ้
แต่นะ
เออสักทีเถอะนะเอาสักทีเถอะ
เราต้อง นี่นี่ฝั่งขวา ฝั่งขวาคือตรงนี้ อ่ะ โอเค ตรงนี้คือใช่ แล้วก็จะมีหีบของเพชร ประสิทธิภาพโชคลาภ โอ้ยหนอ หมวกก็ป้องกันธรรมดาครับ เราไม่ต้องสงสัยไอ้สนใจ
ตรงนี้มีทอส
แล้วก็ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ
ตรงนี้มีทอสเฮ้ยทำไมมัน
อันนี้คือตรงไหนวะ
มีทอสด้วยจัง
อันนั้นคือเรือใช่ไหม เรือแต่เรามาฝั่ง อ่ะ เราลงไปตรงนี้บอกว่าทุกคน ถูกที่ปะเนี่ย ที่เดิมปะเนี่ย
ชึบชึบชึบ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ โอเค โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
ของเพชรเต็มตัวกูแล้วเนี่ย ไอ้บายเอ้ย คนเยอะเลย
เฮ้ยดีดีดีกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้ว
พี่เฟรมรวยๆของเพชรแล้วพี่
รอของอยู่ <laughs> รอของอยู่กลับมาได้แล้ว
โอ้ ตรงนี้มีไหมอ่ะ
เออเออ
อยากจะรู้ว่าตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่าจะมี
พวกเรารอเพราะรอพึ่งคุณอยู่
เฮ้ย รอพึ่งอะไรวะ
เราพึ่งคุณอยู่นะ
ตรงนี้ไม่น่ามีอ่ะทุกคน ผมว่าน่าจะอยู่ตึกตึกนู้นเราไปแล้วเนาะ
ขึ้นโหลด
ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นเราไปแล้ว ไอ้ตรงนี้เราไปแล้ว ขาดแค่ตึกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในภายในตัวไม่มีฮะ
ขโมยครับผมขโมยครับผม
ไม่มีฮะงั้นเราจะลงไป let's go เกือบตายกู เฮ้ยมีทางกลับตรงนี้ด้วยโอเค เฮ้ยมันได้ปีกมาสองอันว่ะ
เฮ้ยดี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 
เอ้ ไปไปกลับบ้านกันบ้านเอาโถเอาไปเลยเยอะแยะ
กลับบ้านได้แล้ว
เอา มึงตายอีกแล้วแมงดา
มึงตายบ่อยจังวะ
เออนั่นดิ
มึงแจกไดโนเสาร์ปะเนี่ย
มึงน่าสงสารจังวะ เอากันทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยววิวก็ขอให้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมเดี๋ยวตอนนี้เราได้ของมาโคตรเยอะเลย
โอ้โห ใช่ครับผม
คือเราไม่ต้องไปหาของมาซ่อมแล้วผมว่าเราไปโลกมังกรแล้วก็ไปฟาร์มมาด้วย
จี อ๋อ
อืมเดี๋ยว part part หน้าเดี๋ยวพี่เวฟกับพี่เฟรมเดี๋ยวไปฟาร์มไว้ด้วยเนาะ เออเดี๋ยวเราไปปั๊มของไว้รอเลยดีกว่าเรียกว่าปั๊มได้เลยไหม
โอเคโอเคโอเค ปั๊มของเลยเหรอ
เออคือมันหาได้เรื่อยๆมึงดูดิ diamond เต็มตัว <laughs> โอเคทุกคนเจอแบบคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
บ๊ายบายครับผม
โอ้โห อาณาจักรเราจะต้องเต็ม เฮ้ย
ไอ้อะไร
น้ำแตกอีกแล้ว
โอ้โหจบแล้ว
โอ้พระเจ้าน้ำแตกอีกแล้ว